เป็นตำรวจตั้งแต่จับปี
ปีสี่ห้า
อืม
ยี่สิบห้า สิบเก้าปี หลักพัน สุดอยู่พันโท ไปเป็นพันเอกอีก เสียตายใจหลายจั่งสิได้เป็นพันเอก
สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน พี่น้อง เอฟ ซี
นะฮะ
ที่รักทุกท่าน
คนที่จัง
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าคลิปผมมีประโยชน์ รีบเข้ามาครับรีบเข้ามา วันนี้มีประเด็นมีเรื่องน่าตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> นะครับ คิดถึงทุกท่านนะครับผมเข้ามาก่อนครับเข้ามาก่อนฝากแชร์ด้วย เดี๋ยวมีเรื่องเล่าให้ฟังนะครับ เดี๋ยวทักทายกันก่อน พี่อุทัยสวัสดีครับ พี่มรกต พี่บุญนำครับพี่พันนา พี่ปีเตอร์ พี่สิริชัยครับ บักหอยครับสวัสดีครับ
ไปเรื่อยใจ
พี่โกศล ครับ พี่พันนาพี่ดีเลกครับผมสวัสดีครับพี่บักหอยเด้อจ้า ครับผม อ่ามิคเมนอ่ามิคเมนเข้ามาใจสามาสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีโอน สมพงษ์พิมพ์โชคสวัสดีครับ ภาพชัดกดหนึ่งเสียงชัดกดสองนะครับ ครับพี่ดิเรกสวัสดีครับผม ตอนนี้นะครับผมได้เดินทางมาที่ จังหวัดอุบลราชธานีตามที่กำหนดการนะครับ นะครับก็ เดินทางมากับใครนะครับเดี๋ยวดูนะครับ หันมาหน่อย นะครับ สวัสดีกัน <laughs> นะครับ นี่ครับใครครับเนี่ยไหนดูข้างหลังดิ โอ้โห ตีใหญ่ เอ็ม เอช เค นี่ครับของแท้ครับของแท้ไม่ใช่ของปลอมนะครับของแท้ สวัสดีครับพี่ปุยน้อยสวัสดีครับ อ่าโอเคนะครับก็เมื่อทุกท่านเข้ามาแล้วนะครับพี่เกศรครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สภ.เมืองอุบลราชธานีนะครับ จะมาตามมากำหนดตามกำหนดการขอบคุณครับเสียงชัด ภาพชัดหนึ่งเสียงชัดสองครับขอบคุณครับพี่มุกดาสวัสดีครับพี่พันนาขอบคุณครับ เอ่อก็เป็นที่เงียบเหงานะครับที่สภ.เมืองอุบลนะครับ ราชธานีนะครับแต่เรื่องของ เอ่อ เรื่องของเขาเรียกอะไรนะเจ้าหน้าที่ที่ประพฤติมิชอบนะก็ไม่เงียบเหงานะครับ เมื่อกี้ก็มีประเด็นนะครับก็มีประเด็น นะผมไม่บอกว่าสภ.ไหนนะ นะครับก็มีการร้องเรียนมาในเรื่องของการ ข่มขู่ตบทรัพย์นะครับ ตบทรัพย์นะเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติด นะครับ ผม วางแผนการช่วยเหลือไม่ทันนะไม่ทันการนะครับก็โดนตบทรัพย์ไปนะครับเรียกสามแสนนะครับ โดนตบตบทรัพย์ไปเป็นจำนวนเงิน ก็ลดหย่อนลงมานะครับ ก็ ทางครอบครัวนะครับก็ไม่ยังไม่ได้คุยกันรายละเอียดมากนะครับได้นำเงินจำนวนหนึ่งนะครับไป ไป ไปเสียนะให้กับแก๊งขบวนการตบทรัพย์นะครับ ซึ่งผมไปช่วยไม่ทันแล้วก็ทางครอบครัวนะก็ไม่ คือไม่ กลัวเรื่องของความเขาเรียกอะไรกลัวกฎหมายนะครับกลัวเจ้าหน้าที่ก็ไม่ให้ความร่วมมือเท่าที่ควรนะครับไม่ให้ความร่วมมือเท่าที่ควรนะก็ยินยอมที่หาเงินนะครับสนับสนุนในพวกแก๊งนะแก๊งตบทรัพย์ไป นะครับซึ่งทางผมก็ทำอะไรได้ไม่มากนะครับเพราะว่าหลักฐานยังน้อยนะครับหลักฐานยังน้อยนะผมก็เลยรู้สึกว่านี่คือช่วงสถานการณ์โควิดนะครับแต่พวก พวกแก๊งตบทรัพย์เนี่ยมันก็ไม่ได้ ไม่ได้ที่จะ เขาเรียกว่าอะไรเห็นใจนะครับหรือจะ ปฏิบัติตัวนะครับตาม เขาเรียกอะไรทุจริตนะครับเรื่องการการตบทรัพย์เนาะนะครับก็ เรื่องเรื่องตรงนั้นเดี๋ยวผมจะไปขยายความให้อีกครั้งหนึ่งครับเนื่องจากว่าผมมีภารกิจต่อเนื่องนะครับมีภารกิจต่อเนื่องนะเรื่องของการตบทรัพย์นี่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันไปนะครับเดี๋ยวผมไปเรียบเรียงแล้วก็จะไปนำเสนอแจ้งข่าวคราวนะครับนะผมไปช่วยไม่ทันจริงๆนะครับเมื่อกี้ นะเมื่อสักครู่นะครับนะผมไม่บอกว่าสภ.ไหนนะครับ นะมีการตบทรัพย์นะครับเรียกเงินห้าแสนนะห้าแสน นะครับแต่ผลสุดท้ายก็บทสรุปนะครับก็ ญาติญาติและครอบครัวนะครับก็ต่อรองลงมาเป็นจำนวนเงินก็หลักแสนนะครับ หลักแสนนะแล้วก็ทางครอบครัวก็เขาเรียกอะไรครับทางครอบครัว เ เขายินยอมจ่ายนะ <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่านะก็เท่ากับสนับสนุนแก๊งพวกนี้นะครับนะพวกแก๊ง ตบทรัพย์นะในเขตพื้นที่นะครับผมยังไม่พูดถึงสภ.ไหนนะโอเคนะครับแต่ทีนี้เนื่องจากว่าผมมีภารกิจนะครับที่ต้องเดินทางมานะครับเพื่อดำเนินคดีร้องทุกข์กล่าวโทษนะกับเรื่องคดีเรื่องเกี่ยวกับหมายจับ นะเกี่ยวกับหมายจับผมก่อนหน้านี้นะในต้นปีนะครับ ก็วันนี้ผมพร้อมแล้วนะครับที่จะต้องดำเนินการนะครับให้ถึงที่สุดนะกับผู้ที่เกี่ยวข้อง นะครับนะให้ ผู้ที่มีอำนาจลงนามผู้ที่อนุมัตินะครับทุกอย่างเกี่ยวกับ ร่วมกันนะเพื่อกลั่นแกล้งผมเพื่อให้ได้รับโทษนะให้ได้รับโทษนะ หนักกว่าหนักกว่าความผิดนะเอาง่ายๆ ในคดีหมิ่นประมาทนะครับก็มีการกลั่นแกล้งแล้วเรื่องของการ ให้ข้อมูล ทำเอกสารนั้นเป็นเท็จนะสู่ศาลเพื่อออกหมายจับนะครับที่ผมได้ไปดำเนินการนะครับ เขียนคำร้องต่อศาลเพื่อถอนหมายจับเรียบร้อยศาลก็ถอนหมายจับเรียบร้อยนะแต่ว่าวันนี้ผมจะปล่อยเจ้าหน้าที่กลุ่มนี้ไม่ได้นะเนื่องจากว่าเป็นขบวนการนะครับ เป็นขบวนการ ที่ทำกันเป็นขบวนการเอาง่ายๆนะครับนะมันเป็นขบวนการแล้วก็ในการกลั่นแกล้งนะครับในกรณีที่ผมมาช่วยเด็กที่โดน โดนยัดข้อหาเรื่องเกี่ยวกับพยายามค้ายาเสพติดทั้งที่ไม่มีพยานหลักฐานใดๆเลยและเด็กเขาไม่มีประวัติยุ่งเกี่ยวนะสืบเรื่องที่ผมมา มากดดันผู้กำกับนะครับที่สภ.วารินชำราบแล้วก็ที่อำเภอเมืองอุบลราชธานีนะครับก็มีขบวนการที่กลั่นแกล้งนะครับกลั่นแกล้งผมในเรื่องล็อกล้อรถบ้างนะครับในเรื่องของการ ขัดขวางในเรื่องของการอำนวยความสะดวกต่างๆนะจนทำให้ผมได้โพสต์แล้วก็ ก็มีการดำเนินการกับผมว่าผมโพสต์หมิ่นประมาทนะครับในต้นปีแล้วก็ได้ออกหมายจับนะนั่นเองนะซึ่งการออกหมายจับมิชอบด้วยกฎหมายนะครับผิดล้านเปอร์เซ็นต์นะครับนะในการออกหมายจับนะครับศาลยังถอนหมายจับเลยครับนะศาลผมเขียนคำร้องไปที่ศาลนะศาลก็ถอนถอนหมายจับของผมนะแล้วทีนี้นะครับผู้ที่เกี่ยวข้องนะที่ดำเนินการให้ผมได้รับโทษหรือ ทำหลักฐานนั้นเป็นเท็จเพื่อขอหมายจับเนี่ย ต้องรับผิดชอบครับผมไม่ปล่อยได้แน่ไอ้คำว่าขอโทษ นะครับคำว่าขอโทษแล้วก็เพื่อความสะดวกนะ แต่ทำให้ผมต้องมีโทษทางอาญาเนี่ยนะผมยอมไม่ได้นะวันนี้ผมจะมาดำเนินการร้องทุกข์กล่าวโทษ แจ้งความดำเนินคดีนะครับกับผู้ที่เกี่ยวข้องนะทั้งหมด นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักผมจะเข้าไปหาผู้กำกับเอ่อเอ่อเข้าไปหาพนักงานสอบสวน นะครับวันนี้พนักงานสอบสวนท่านใดจะโชคดีนะครับที่จะได้รับเรื่องของผมนะครับ นะเดี๋ยวผมจะเข้าไปนะครับขอบคุณมากๆทุกท่านนะครับที่ติดตามก็เลยอยากจะ แจ้งให้ทราบความเคลื่อนไหวของผมในวันนี้นะครับนะวันนี้ นะครับก็ ตอนแรกจะมีเรื่องตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> นะครับ เพื่อนำเสนอให้ทุกท่านอยู่นะเดี๋ยวค่อยคุยกันเอาเรื่องนี้ก่อนเพราะเวลาผ่านมาก็ ประมาณสองทุ่มละประมาณสองทุ่มใช่ กี่ทุ่มตอนนี้ ทุ่มสิบเจ็ดนาทีอ๋อยังไม่ดึกมากนะยังไม่ดึกมากเดี๋ยวผมก็จะไปขอพบนะพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินการแจ้งความก่อนร้องทุกข์กล่าวโทษก่อนนะครับก็เดี๋ยวถ้าผมเข้าไปหาพนักงานสอบสวนถ้าพนักงานสอบสวนพร้อมที่จะรับเรื่องของผมแล้วผมก็อาจจะยุติการไลฟ์สดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวขอพบพนักงานสอบสวนก่อนนะครับ อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวผมดำเนินการแน่นอนครับผมพูดคำไหนคำนั้นนะเอ่อผมมีคนชัดเจนนะครับนะคือก่อนพูดผมก็ต้องเตรียมข้อมูลนะครับหลักฐานที่เพียงพอแล้วก็จะดำเนินการนะครับผมไม่พูดลอยๆผมดำเนินการเต็มที่เลยเดี๋ยวขอพบพนักงานสอบสวนก่อนนะครับก็เดี๋ยวไปพร้อมกันถ้าพนักงานสอบสวนพร้อมรับเรื่องเดี๋ยวผมอาจจะยุติไลฟ์สดนะครับโอเคนะครับสักครู่นะครับอ่ะ พร้อมยัง จ้ะ
อ๋อนี่
ครับไว้นี่ค่อยสนับสนุน
มาเอกสารมัน
ใช่
โอ้เอกสารทำไม
โอ้ทำไมไม่มีใครอยู่ เอาไหม คือ
มึงไปออกโชว์เอกสาร
อ๋อโชว์โชว์อ๋อขอโทษทีอ๋อครับ
อื ม มึงเอกสารการแจ้งความยังไงเนาะ
อ๋อ อ๋อ
ความเตรียมพร้อมไหม ไม่ได้เอามากระดาษแผ่นเดียวด้วยนะ
นี่ครับ ครับมามาหลายบ่เอกสารนี่นี่พยานบ่หลักฐานดิ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย หลักฐาน
ป้าดคืออะไร ป้าดเอาไปอยู่เลยเนาะ สวัสดีครับพนักงานสอบสวนอยู่ไหมครับ อ๋อ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เอ่อจะมาร้องทุกข์กล่าวโทษครับแจ้งความ
ว่ายังไงคะ
เอ่อ
เชิญนั่งค่ะ
ก็ อ่ะเชิญนั่ง นั่งตรงไหนดี
นั่ง นั่งนั่ง
อ่าโอเค เดี๋ยว ก็พอดีผมจะมาร้องทุกข์กล่าวโทษกับเจ้าหน้าที่เรื่องเกี่ยวกับกรณีออกหมายจับโดยมิชอบครับ
ออกหมายจับโดยไม่ชอบ
เมื่อเดือนเดือนอย่างมีนา
เดือนมีนาปีกายนะครับ
หกสาม ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วประมาณ
จ้า
จ้ะ
ว่าจังไดเนาะ
ปีนึงละ
ครับเดี๋ยวเออเดี๋ยว เอกสาร
เดี๋ยวแจ้งชื่อเลยก็ได้
ผู้หมวดคือเป็นตาดังแท้เนาะวันนี้มีกล่องมานำบัดนี้
อ๋อครับคนดัง
จังไดค่ะ
ครับ
ว่าเป็นยังหรอผู้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้ผู้หมวดผู้
อัน เดี๋ยว
ครับ
ผู้หมวดถามแหน่คันซุมพี่ทำงานนี่ซุมพี่มักให้คนถ่ายบ่
ครับ ครับ อ๋อได้อ๋อได้
ค่ะถ้าซุมพี่บ่มักให้คนถ่าย
เอาเอากล่องมาทั้งพี่
เอาเอากล่องมาทางผมกล่อง
ค่ะ
เอากล่อง
มาทางผมบ่ได้บ่ได้
ค่ะ
ใบแต่ว่าผมว่าผมว่าผู้หมวดน่ะหน้าตาดีน่ะน่าจะออกกล้อง
ค่ะ อ๋อ
ใช่
หน่อย
ค่ะ
เออดูใช่จริงครับ
ค่ะเดี๋ยวอันพี่พี่จังพี่พี่จังไปถ่ายตอนผู้หมวดใส่ชุดใส่เลนเด้อผู้หมวดใส่เลนสวยๆแต่มื้อนี้เฮามาแจ้งความมาร้องทุกข์เนาะ
งามงามบ่ โอ้ยไอ ไอ ครับ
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 ผู้หมวดขอซะเนาะค่ะ
ครับอันนี้
ครับ
ค่ะ
ครับอันนี้เอากล่องมาทางนี้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ผู้หมวดอันนี้
อ่า
เดี๋ยวจะเดี๋ยวสักพักสิปิด
ผมเข้าใจ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพักสปิดอยู่แล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผู้หมวดถามก่อน
เดี๋ยวถ้าผู้หมวดพร้อมรับ ครับ
อ่า ค่ะหมายถึงว่าสักพักสิปิดหมายถึงว่าบ่ได้ปิดตอนนี้แม่นบ่
ยังบ่ทันปิด
ครับ อ่า
อ่าแล้วบัดทีนี้ผู้หมวดก็เลยสิถามว่าการที่ซุมท่านทำงานนี่ซุมท่านมักบ่ให้คนมาถ่ายมาอิ
ครับ
บอก
หยังจั่งซี้
มันมันคือจังสี่เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังหน่อยกันอ่าผู้หมวดคือตอนนี้ผมมาในเรื่องคดีเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ค่ะ อ๋อก็เลยอนุญาตบ่ได้รับความเป็นธรรมแม่นบ่ค่ะ
อ่าที่นี่เนี่ยในอ่าครับเดี๋ยวผมผมกับเป็นคนที่เข้าใจกฎหมายอยู่แล้วนะ
จ้า
อ่าวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปถึงว่าผู้หมวดสิมารับเรื่องผมนี่ผมก็ต้องใส่สิทธิ์ในการขีดท้ายเพื่อเป็นพยานหลักฐานซื่อๆอ่าแล้วก็ในชุดเครื่องแบบในชุดการทำงานหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจถ้า
ค่ะ
ถ้าผู้หมวดงามๆนี่นะฮักนะฮักนี่ผู้หมวดสิไปใส่สุดอยู่บ้านก่อนไปทายบ่ได้เดี๋ยวละเมิดไปละเมิดผู้หมวดอีกแม่นบ่ล่ะครับฉะนั้นผมขอใส่ชื่อตัวนี้เพราะว่าผมทำงานเพื่อสังคมแล้วก็ต้องการดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเดี๋ยวพอผู้หมวดพร้อมที่รับเรื่องกับผมแล้วบริการโดยปกติไปเลยครับเพราะข้าราชการแม่นบ่ผมคือประชาชนบริการปกติไปเลยครับผู้หมวดนะฮักอยู่แล้วแล้วก็เดี๋ยวอ่าพ่อผู้หมวดสิรับเรื่องในการสอบสวนอย่างเป็นความลับอยู่แล้วก็ผมสิปิดตามมารยาทนะบ่เป็นหยังเดี๋ยวผมขอเตรียมหลักฐานสักครู่ก่อนถ้าผู้หมวดเฉยผมตามไปไทยผู้หมวดใส่ชุดสวยๆอยู่บ้านเนี่ยผมไปไทยบ่ได้เราไปไทยกับผิดกฎหมายตัวครับแม่นบ่ล่ะเออ
อืม อืมแต่ว่า คุณตำรวจใส่ชุดนี่ทายว่าผิดกฎหมายแม่นบ่ค่ะ
นะฮักเด้อเออนะฮักอืม
อ๋อบ่ผิดกฎหมายเนาะ
บ่บ่บ่ผิดบ่มีกฎหมายใดอ่าเพราะว่า
บ่ อ๋อ บ่มีกฎหมายใดระบุว่าเป็นความผิดแม่นบ่
นอกจาก เออแม่นเพราะว่า
ค่ะเอ้า
ผมเป็นเป็นประชาชนที่เสียภาษีให้ข้าราชการข้าราชการคือได้รับเงินภาษีเงินเดือนได้สวัสดิการสารพัดบัดนี้
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เปรียบเทียบขึ้นนายจ้างตามรัฐธรรมนูญฉะนั้นนี่คือผู้หมวดก็อยู่ในในการปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้วแม่นบ่อ่าถ้าอยู่บ้านผมถ่ายบ่ได้ละเมิดเดี๋ยวก็แจ้งจับผมแต่จังซี่ผม
อืมอันนี้สั่นบ่ค่ะ
ขอความเป็นธรรมสำนั้นครับบ่มีปัญหาดอกผมหมวดเฮ็ดตรงไปตรงมาอยู่แล้วผมเบิ่งยิ้มแย้มแจ่มใส
เออคือจังไปที่คือจังหน้าคุ้นๆแต่ก่อนเคยอยู่สภอื่นบ่ครับ
เออ บ่ต้องซีเรียส แม่น
มารับอยู่นี่เลยบ่
ใส่แมสกันเด้อบัดเนี่ย
เออจ้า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 
เดี๋ยวประชาชนสิท้วงติงเนาะ
เออแม่นผมผมหันมาทางผมเด้อนี่บ่ได้ทายเพราะว่า
อ่า อ่าโอเคค่ะเนาะ
เออผมขอชื่นชมผู้หมวดผู้เดียวเพราะว่าผู้งามผู้น่าฮัก
อ๋อ
ยันยันผู้อื่นมาเยอะญาติผมเนี่ยมันบ่ได้ ญาติผมชื่นชมบ่ได้เด้อ
บัดที่นี่ผู้ผู้ที่เพิ่นเป็นเจ้าทุกข์นี่ พี่บ่คะหรือว่า
ผมผมครับโดยตรงเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวผมสิเอาไอ้ไม้ไม้จับให้นั่นนะจ๊ะ เดี๋ยวบัตรบัตรประชาชนก่อนอ่ะถือถือ
ที่เป็นกำลังกำลังใจบ่คะ
ผมเป็นพยาน
เป็นเป็นพยานที่ปรึกษาคนที่ให้ความไว้วางใจครับ
อืม
อืม
เดี๋ยวคนเอ่อผู้หมวดเบิ่งรายละเอียดก่อนเดี๋ยวผมสิคิดละครับ เพราะว่าไอ้ ผมจะเตรียมหลักฐานให้นะ ใจเย็นๆ
โอ้มันจับขังกัน มันมันถึงเวลาแล้วครับมันโดนแล้วเนาะมันปีหนึ่งแล้วปล่อยไปก็ มันมันมันจะลืมน่ะมันจะลืมข้อมูลแม่นบ่มันยิ่งโดนเท่ากับยิ่งลืมความจำน่ะ
แม่น
มันก็เลยจำจำเป็นอ่ะจำเป็นต้องในเมื่อเรามีพอมีเวลาเราก็ต้องจับออกไป
ลืมอยู่แล้ว
เพื่อมันจะได้มีเรื่องใหม่ๆเข้ามาอีก
อยู่เป็นหมู่ผู้หมวดนั่นแหละเพราะว่ามันเงียบเหงาเด้อ
เขายังมาขึ้นเนาะ
แม่นเขาเวทห้องขึ้นห้องขึ้น ความคิดเอาอยู่ เด้อผมเอาหลักฐานแป๊บนึงพอดีมันหลายเสียแค่เรื่องเดียวกัน โน้ตบุ๊ก
อันนี้ก็สิบ่บ่บ่ขอไป ถ่ายท่านผู้หมวดเพิ่นนะครับถ่ายแต่ทางเฮานี่ล่ะ
เป็น
ใช่ป่ะ
เปิดห้องก่อน
กับกล้องนี้นะ
อันนี้ใบถอนหายใจ กัน
บดี
อันนี้นะครับเอาบัตรประชาชน
เดี๋ยวสิเขียนเบอร์ให้นำเลยค่ะ
จะ สักครู่ครับ เดี๋ยวนะผมเอาหลักฐานสักครู่ มันหลายเลย
ช่วงเตรียมเอกสารกับทักทาย
ใช่
พี่น้องทาง เอฟ ซี ให้กันมานะ พี่วิชัยสุภรัตน์ครับ ขอบคุณครับ ณัฐนันท์แสงจันทร์ ต้น เอ้ยว่า ดินแหวนทอง เสนันเมืองเนอ นาปานู มก อดีตช่างมัน วิชัยสุภรัตน์
อ่าท่านคะ
เชียน
วสิบห้าวยี่สิบสี่ค่ะ
ผิวอ่อน
เอ่อคุณธนกิจวิจิตรรุ่งอรุณค่ะมาแจ้งความให้ดำเนินคดีกับ อ่าเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ อ่าขอ วยี่สิบสี่ค่ะท่าน อ่าไม่ทราบค่ะท่านไม่ทราบค่ะ
ไม่เกี่ยวเกรียงไกรครับไม่เกี่ยวครับ
อ๋อเหมือนเหมือนมีกรณีที่เจ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจออกหมายโดยไม่ชอบโดยประการหนึ่งค่ะ อ่าผู้หมวดยังไม่ได้สอบปากคำค่ะ ค่ะรับทราบค่ะ อ่าไม่ได้ทราบค่ะท่าน
มีผมรอ
อ่ายังไม่ทราบค่ะท่านเบื้องต้น ค่ะ
ทำไมชอบถามว่าคุณเกรียงไกรไหม
อ๋อปาธนพัฒน์ปาธนพัฒน์จะแยกพรุ่งนัดเจอกันพรุ่งนี้ครับปาธนพัฒน์ พรุ่งนี้นัดเจอกันวันนี้วันนี้แยก
อ่า
อันนี้ประขาดประสาท
แยกที่พักก่อน
อ่าเดี๋ยว
ครับ
ท่านจะแจ้งว่ายังไงโดยสังเขปก่อนค่ะ
เดี๋ยวผมหาหลักฐานก่อนครับ จะได้เล่า
ช่างสมบูรณ์ครับสวัสดีครับ ไมตรีชัยชนะ
เดี๋ยว
ทอย จอจานชัยดี อภิชัยคูมัวคูเมือง
ค่ะอ่าท่านคะ
ผู้หมวด นอกกองประจำการ
ประมาณสิบแปดนาฬิกาค่ะมีเหตุลักทรัพย์ค่ะอ่าลักทรัพย์ที่ที่ยางกูลที่สิบอ่า
สมมาตร
ที่ยางกูลสองทับหนึ่งแล้วทีนี้ก็คือแจ้งแจ้งแจ้งสื่อไปดูแล้วค่ะอ่ามันมีความ
ธรรมเดช สมบัติ
มีความยุ่งยากโดยประการหนึ่งตรงที่
พวยชัยช่วยคง
มีกล้องวงจรปิดก็จริงแต่ว่าเจ้าหน้าที่สืบสวนที่ไปดูอะค่ะ
ระไมชาวสวน
บอกว่ามันเป็นพฤติการที่มีการงัดแงะที่
ป๋าแก๊กครับสวัสดีทุกคนนะครับ
ยังไงล่ะคะ
ไพโรจน์แสงทรัพย์
มีความแนบเนียนนะคะเหมือนว่าผ
สัมพันธ์วินัยกุลนิรัตน์
ู้ต้องหาเขาก่อเหตุโดยโชคโชนแล้วในลักษณะนี้ ผู้หมวดก็เลยโทรมาแจ้งให้ทราบค่ะ
ท่องเที่ยวทั่วไทยครับสวัสดีครับ ป๋าแอด
ค่ะแล้วก็อ่าวยี่สิบสี่นี้ท่านวหนึ่งใดคะ
โลกมันกลม ช่างทัศน์
ค่ะขออนุญาตแจ้งเพื่อทราบค่ะ
ศักดิ์สม
อ่าวแปดทางไลน์ค่ะ
เช้าเย็นเป็นเกษตรกร
เร่งด่วน มากค่ะ
นิรันดรอินนา เทพบุตรซาตานครับสวัสดีครับ พี่โตมอนสวัสดีครับ บันนันนะครับครับครับสวัสดีครับพี่บันนัน สมพงษ์ ครับพี่โตมอนสวัสดีครับ เอาเอาเนาะปิด ปิดไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยวจะขอปิดแจ้ง แค่นี้ก็เป็นเป็นพยานหลักฐานให้เรานะครับว่าเรามาทำการเนี้ย เดี๋ยวมีอะไรขึ้นหน้าที่เป็นประโยชน์เป็นความรู้ก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับแจ็คครับพี่แจ็คสวัสดีครับ พ่อบอกมอส ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ สมศักดิ์มัทพดำ ครับขอบคุณครับ พี่สมโพธครับสวัสดีครับ ช่างทัศนสุข เกียรติชัยเจ้ากล้า สมโพธวงเกิดสุขครับสวัสดีทุกท่านครับขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่มาเป็นสักร่วมมาร่วมเป็นศักดิ์ศรีพยานในครั้งนี้
ครับขอบคุณมากๆครับที่ติดตามแล้วให้กำลังใจนะครับเดี๋ยววันนี้ขอดำเนินการกับ
ครับผม ครับ
ท่าน ผู้หมวดในการดำเนินคดีแจ้งความกับเจ้าหน้าที่นะครับเดี๋ยวดำเนินการเรียบร้อยอย่างไรเดี๋ยวผมจะรีบแจ้งให้ทราบนะครับผม
ครับที่ ครับผมขอบคุณมากทุกคน
ครับโอเคครับ